สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ ชั่วโมงนี้เราพบกันอีกแล้วในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับวันนี้ครูก็จะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเช่นเดิมครับเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรของโลกเรา วันนี้นะครับในเรื่องของทรัพยากรธรรม ธรรมชาติที่เกี่ยวกับเรื่องของอากาศ นักเรียนลองนึกนะครับนึกแล้วหลับตาดูว่า ลองจินตนาการดูว่าคำว่าอากาศมันมีความจำเป็นอย่างไรกับเรา ถ้าวันใดวันหนึ่ง โลกของเรา ขาดอากาศ โดยเฉพาะเรื่องของแก๊สออกซิเจน นักเรียนคิดว่า สิ่งมีชีวิตกลุ่มของสัตว์ นะครับแล้วก็มนุษย์เนี่ยจะสามารถนะครับดำรงชีวิตอยู่ได้หรือไม่ อ่านักเรียนลองนึกตามนะถ้าหากโลกของเรา ขาดอากาศโดยเฉพาะเรื่องของแก๊สออกซิเจน มนุษย์หรือกลุ่มของสัตว์ จะดำรงชีวิตได้หรือไม่ อ่าอันนี้คือลองจินตนาการดูนะครับโอเคเรามาเข้าเนื้อหาครับ วันนี้นะครับในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติในเรื่องของอากาศ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาเรียนรู้นะครับว่าคำว่าอากาศมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับอากาศก็คือทรัพยากรนะครับธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต ของสิ่งมีชีวิตเป็นอย่างมาก นะครับโดยเฉพาะกลุ่มของสัตว์แล้วก็อะไรครับแล้วก็มนุษย์เรา เพราะอะไรครับเพราะสิ่งมีชีวิตต้องการอากาศหายใจครับเห็นไหมเรา หายใจไหมครับ หายใจครับกลุ่มของสัตว์หายใจไหมก็หายใจครับ พืชหายใจไหมพืชก็ต้องหายใจครับแต่พืชต้องการแก๊สอะไรครับ พืชจะต้องการแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในอากาศในการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อที่จะสร้างอาหารของพืชนะครับหลังจากนั้นพืชก็จะปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมาให้กับกลุ่มของสัตว์หรือมนุษย์เรา อ่าอันนี้คืออากาศนะครับนอกจากนี้ อากาศยังช่วยป้องกันอันตรายจากรังสีครับ และความร้อนจากโลก ถ้านะครับถ้านะถ้าอากาศนะครับถ้าหากเราขาดอากาศสิ่งมีชีวิตก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองเห็นไหมครับเฉลยแล้วนะครับในเมื่อครูให้จินตนาการไปเมื่อกี้ในเรื่องของถ้าโลกของเราไม่มีอากาศจะเป็นอย่างไรเฉลยก็คือถ้าโลกของเราขาดอากาศสิ่งมีชีวิตก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ อ่าเห็นไหมครับความสำคัญสำคัญมากนะครับ ทีนี้ปัญหาอากาศเสียครับ อากาศเสียเกิดจากอะไร อากาศเสียไม่ได้เกิดจากสภาวะของ ธรรมชาตินะครับซึ่งเกิดจากมนุษย์เราเอง เพราะอะไรครับเพราะอากาศเสียครับอ่าเป็นสาเหตุที่เกิดจากฝีมือมนุษย์เช่น ควันพิษจากท่อไอเสียรถยนต์ครับ เห็นไหมใครเป็นคนสร้างรถยนต์ขึ้นมาครับธรรมชาติสร้างหรือมนุษย์เราสร้าง มนุษย์เราเป็นคนสร้าง สุดท้ายแล้วใครเป็นคนทำลายครับก็มนุษย์เราเป็นคนทำลายเช่นเดิมเห็นไหมครับควันพิษจากท่อไอเสียรถยนต์ การปล่อยควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม ดังในรูปเห็นไหมครับมลพิษทางอากาศเห็นไหม อ่าฝุ่นละอองครับฝุ่นละอองจากการก่อสร้าง การเผาขยะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยการตัดต้นไม้ทำลายป่า หากเราตัดต้นไม้พืชก็ไม่สามารถผลิตแก๊สออกซิเจนให้กับเราได้ สิ่งมีชีวิตกลุ่มของสัตว์และมนุษย์ก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ถ้าหากขาดต้นไม้ ฉะนั้นแล้วต้นไม้มีความสำคัญกับเราอากาศก็มีความสำคัญกับเราอากาศก็มีความสำคัญกับต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นแก๊สออกซิเจนจากพืชที่ผลิตให้กับเราหรือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่พืชนำไปสร้างเป็นอาหาร อ่าเห็นไหมครับอันนี้คือปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากไหนเกิดจากฝีมือมนุษย์ทั้งนั้นนะครับอ่าทีนี้มาดูปัญหาอากาศเสียของควันพิษจากท่อไอเสียรถยนต์นักเรียนสังเกตในรูปภาพครับ นักเรียนสังเกตว่ารถแต่ละคันเป็นยังไงครับควันเยอะไหม เยอะเยอะครับสังเกตภาพสุดท้ายนะครับภาพนี้นะครับที่ครูใช้ ลูกศรชี้ตรงนี้นะครับ ภาพนี้นักเรียนมองวิสัยทัศน์ในการมองในการจราจรบนท้องถนนดีไหมครับ ไม่ดีนะครับไม่ดีรูปนี้ครูมาจากประเทศจีนนะครับประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่นนะครับประเทศไทยเรานะครับมันมีก็ก็ก็จริงแต่ว่าญี่ปุ่นหรือจีนเนี่ยจะหนักกว่าเราในเรื่องนี้นะเพราะว่าอยู่ในบางส่วนนะครับครูจะยกตัวอย่างมาขอยกตัวอย่างมาให้เรามองเห็นภาพชัดเจนนะครับอย่างเช่นในรูปภาพ ควันพิษจากถ้อยเสียครับเป็นสิ่งที่ดีไหมเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับเกิดจากใครเกิดจากฝีมือมนุษย์เพราะมนุษย์สร้างรถยนต์ขึ้นมาและมนุษย์เป็นคนใช้รถยนต์ครับ อ่ามนุษย์ใช้รถยนต์แล้วทีนี้รถนะครับขาดการดูแลพอขาดการดูแลในเรื่องของเครื่องยนต์มีการดัดแปลงทำให้เกิดควันพิษเหล่านี้ออกจากตัวรถ นะครับต่อมาปัญหาการปล่อยควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมครับ นักเรียนสังเกตในรูปว่า ควันพิษที่ออกจากท่อนะครับท่อที่เขาปล่อยออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรม นักเรียนคิดว่าเป็นผลดีต่ออากาศไหม ถ้าหากนักเรียนอยู่ใกล้ๆนะครับกับสภาพแวดล้อมที่เป็นแบบนี้นักเรียนคิดว่า นักเรียนจะมีอากาศบริสุทธิ์ไหมครับ ไม่มีแน่นอนครับเออไม่มีแน่นอน แม้กระทั่งกลิ่นอ่าที่เป็นกลิ่นเหม็นๆเนี่ยเรายังไม่ชอบเลย อันนี้เป็นกลิ่นควันนะครับควันพิษจากโรงงานด้วยซ้ำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสารเคมีด้วยนะครับฉะนั้นแล้วมีผลต่อระบบทางเดินหายใจของเราด้วยนะครับอันนี้คือปัญหาจากการปล่อยควันพิษจากโรงงานนะครับต่อมาปัญหาเรื่องของฝุ่นละอองจากการก่อสร้างครับ เห็นไหมครับดังรูปครับ ฝุ่นก่อสร้างเป็นไงครับเออ ไม่สามารถมองเห็น หรือทำให้บริเวณนั้นมีฝุ่นเยอะ เอาง่ายๆเลยเหมือนกับนักเรียนอ่า อยู่โรงเรียนเรา นะครับอยู่โรงเรียนของเราแล้วทีนี้ลมพัดเอาฝุ่นมา อ่าแล้วนักเรียนรู้สึกว่าเป็นไงครับฝุ่นนั้นดีไหม ไม่ดีนะครับหรือขณะเราอยู่ที่บ้าน อ่าลมพัดมาแรงนำฝุ่นจากข้างนอกบ้านมาหาเราเนี่ย อ่ามาเกาะหน้าเกาะแขนเกาะจมูกเราเป็นไงครับ ความรู้สึกตัวนั้นเรารู้สึกว่าอากาศบริเวณนั้นบริสุทธิ์ไหมครับไม่บริสุทธิ์ครับบางคนก็มีการตอบสนองคือการจามออกมา เพราะอะไรครับเพราะฝุ่นละอองเข้าไปในจมูกของเราเราก็จะเกิดปฏิกิริยาในการตอบสนองก็คือการไอหรือจามออกมา อย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่านี่เรื่องของฝุ่นละอองจากการก่อสร้าง ต่อมาครับปัญหาที่ยิ่งใหญ่เลยการเผากำจัดขยะครับ การที่เราจะกำจัดขยะนั้นมีหลากหลายวิธี ฉะนั้นแล้ววิธีที่ดีสุดคือพยายามครับลดโลกร้อนโดยการงดใช้ถุงพลาสติกหากไม่จำเป็น นะครับ หากไม่จำเป็นงดใช้เรื่องของถุงพลาสติก นะทุกวันนี้เข้าเซเว่นครับ อ่าน้อยนักน้อยหนาที่เขาจะแถมถุงให้ใช่ไหมเพราะอะไรครับเพราะเขาต้องการครับต้องการลดเกี่ยวเรื่องของพลาสติกลง เพราะยิ่งมีพลาสติกเยอะครับการเผาขยะการกำจัดขยะในรูปแบบต่างๆพลาสติกมันย่อยสลายยาก ถ้าหากเราฝังกบในดินนะครับฝังดินไปไม่รู้ว่ากี่สิบปีกี่ร้อยปีกว่าจะย่อยสลาย มันไม่เหมือนกับใบตองนะครับมันไม่เหมือนกับกระดาษ ที่มันย่อยสลายหรือซึมลงไปในพื้นดินได้ไวกว่า โดยเฉพาะในเรื่องของใบตองแป๊บเดียวครับประโยชน์เป็นปุ๋ยด้วยเห็นไหมแต่พลาสติกปุ๋ยก็ไม่เป็นครับมีแต่ปัญหาครับ อ่าอันนี้คือการเผากำจัดขยะนะครับจะทำให้อากาศบริเวณนั้นมีมลพิษนะครับ ต่อมาครับการตัดไม้ทำทำลายป่า ต้นไม้นักเรียนจำไว้นะคำว่าต้นไม้หรือป่าไม้เป็นแหล่งกำเนิดของแหล่งน้ำหรือแม่น้ำนะครับในหลายๆสาย เพราะฉะนั้นถ้าหากเราตัดไม้ทำลายป่าหนึ่งเลยครับ ต้นไม้ที่เราตัดก็ตายลงไป ความอุดมสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์นะครับที่อยู่ในบริเวณนั้นที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นก็จะลดลงและก็ไม่มี ดังเช่นในรูปภาพครับ เห็นไหมครับพอตัดแล้วแห้งแล้งไหมแห้งแล้งแล้วเราน่าไปนั่งไหมครับไปนั่งบริเวณนั้นน่าไหมก็ไม่น่านั่ง ระหว่างอ่าระหว่างคุณครูให้นักเรียนนั่งอยู่ กลางแดด ที่ไม่มีต้นไม้ นักเรียนร้อนไหมครับ ร้อนแน่นอนแต่ถ้าครูบอกว่าให้นักเรียนนั่งใต้ต้นไม้นักเรียนร้อนหรือเย็นครับ เย็นครับผมเพราะอะไรเพราะต้นไม้เราไม่ได้ตัดต้นไม้ผลิตอะไรให้เราผลิตแก๊สออกซิเจนให้เรานั่นเองนะครับเพราะต้นไม้จะดูดเรื่องของก๊าซที่เป็นความร้อนก็คือเรื่องของอ่าแก๊สที่เป็นความร้อนก็เป็นแก๊สของ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ก็จะดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปเพื่อที่จะ สังเคราะห์แสงแล้วก็สร้างอาหาร และสิ่งสำคัญต้นไม้ก็จะปล่อยแก๊สที่เป็นแก๊สเย็นนะครับที่เราใช้ในการหายใจก็คือแก๊สออกซิเจนนั้นออกมา ทำให้อากาศบริเวณนั้นเย็น นะครับคำว่าแก๊สออกซิเจนก็คือแก๊สที่มีความเย็นนะครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มันจะมีความร้อนในตัวของมัน โอเคครับอันนี้คือปัญหาจากการตัดต้นไม้ทำลายป่าต้นไม้เป็นสิ่งที่สำคัญเราปลูกต้นไม้หนึ่งต้น กว่าจะโตมา ใช้เวลาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปี แต่การตัดต้นไม้หนึ่งต้นใช้เวลาไม่ถึงนาทีต้นไม้ก็ล้มลง นักเรียนคิดดูดีนะอ่าคิดดูดีนะครับการปลูกต้นไม้ใช้ระยะเวลาไม่รู้กี่ปีกว่าต้นไม้จะเจริญเติบโต แต่ถ้าหากเราตัดต้นไม้ไม่ถึงนาทีต้นไม้ก็ล้มลงครับ และความอุดมสมบูรณ์ในบริเวณนั้นก็จะลดน้อยลงจนไม่มี ฉะนั้นแล้วเรามาปลูกป่า นะครับมาเพิ่มออกซิเจนครับให้กับโลกของเรา มาเพิ่มแก๊สออกซิเจนให้กับสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืชอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่า กลุ่มของสัตว์หรือมนุษย์นะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของสัตว์หรือมนุษย์นะครับต้องการแก๊สออกซิเจนทั้งนั้นฉะนั้นแล้วนะครับทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นอากาศ ทั้งหมดเลยนะครับมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดทั้งนั้น นะครับโอเคครับในเรื่องของทรัพยากรธรรมธรรมชาตินะครับในเรื่องของทรัพยากรอากาศ คุณครูก็มีเนื้อหาให้เราได้เรียนรู้ไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก่อนจากกันเราจะมีงานนะครับคุณครูจะมีงานให้นักเรียนทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากร อากาศในวันนี้ก็คือคำชี้แจงนะครับให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง มีหนึ่งข้อครับตอบให้ถูกนะปัญหาของอากาศเกิดจากสาเหตุใดบ้างครับ สิ่งที่ครูสอนมาวันนี้เลยครับนักเรียนเขียนลงไปเลยอ่ามีสี่ห้าข้อนักเรียนก็เขียนให้หมดเลยว่าปัญหาของอากาศเกิดจากสาเหตุใด นะครับนักเรียนก็บรรยายมาหรือตอบมาเป็นข้อๆก็ได้นะครับโอเคครับเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้คุณครูขอสวัสดีครับ